สวัสดีครับ วันนี้เอาใจคนที่ต้องทำงานนะครับ ทำรายงาน ทำงาน ทำผลงาน คณาจารย์ คุณครูนะครับ ที่ต้องการทำผลงาน หรือว่าเด็กๆนักเรียนเองที่ต้องการหาภาพสวยๆ แต่ไม่รู้จะไปหาภาพจากไหนนะครับ อย่างที่บอกไปว่าบางครั้งการหาภาพเราเอาไปภาพเนี่ยไปใช้นะครับอ่ะ ลองดูอันหนึ่งก่อนนะฮะ อย่างที่หนึ่งคือง่ายๆ ก็คือการหาภาพใน Google เราอยากได้ภาพอะไรล่ะ เราได้อยากได้ภาพ มันมี The Gris ด้วย อ่ะ ครูเดชเอา The Gris อ่ะ เอา The Gris ขึ้นมา The Grinch Gris Gris เนี่ยนะฮะ ครูเดชออกเสียงไม่ถูกสักที นะฮะ อันนี้คือการหาภาพแบบทั่วไปนะครับ การหาภาพแบบทั่วไปก็คือ เราอยากได้ภาพอะไรก็พิมพ์เข้าไปใน Google นะฮะ เข้าไปใน Google เลยนะ เข้าไปเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ภาพเจอภาพขึ้นมาเต็มไปหมดเลย แต่สิ่งหนึ่งที่ครูเดชอยากจะให้ทุกๆคนนะครับ ทุกๆท่านได้ใส่ใจนิดนึงก็คือว่าพอเราคลิกเข้าไปที่ภาพ อ่ะ สมมติว่าครูเดชคลิกภาพ The Gris เนี่ยนะ The Gris เนี่ยนะ เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราจะเจอสิ่งหนึ่งนะฮะ ที่เห็นได้ชัดที่สุด อ่ะ เดี๋ยวครูเดชจะวงให้ทุกๆท่านดูนะฮะ ครูเดชขีดไปเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ว่าทุกท่านเห็นไหมตรงด้านล่างของภาพนะครับ เราจะเห็นคำว่าภาพอาจมีลิขสิทธิ์ เห็นไหมล่ะ พอครูเดชเนี่ย อยากได้ภาพเนี้ยไปใช้ แต่มันมีคำว่ามีลิขสิทธิ์เข้ามา ลิขสิทธิ์คืออะไรครับเด็กๆ นักเรียนหรือท่านที่ไม่ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยรู้นะฮะ ในเรื่องนี้ก็อาจจะงงว่า เอ๊ะ ภาพทุกภาพใน Google ก็สามารถเอาไปใช้ได้หมดนะฮะ แต่จริงๆแล้วให้ระมัดระวังนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาภาพที่มีลิขสิทธิ์ไปใช้เนี่ย ผลที่จะตามมาเนี่ย มันจะไม่ดีเท่าที่ควรนะนะฮะ เพราะมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของกฎหมายลิขสิทธิ์ขึ้นมาได้ แล้วถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องกฎหมายลิขสิทธิ์ขึ้นมา ก็จะทำให้ทุกท่านเนี่ยต้องขึ้นโรงขึ้นศาลนะครับ เด็กๆเองก็ต้องเรียนรู้ไว้นะครับ ไม่ว่าไม่ใช่ว่าเราเข้าไปใน Google เนี่ย เราจะสามารถเอาภาพอะไรก็ได้เข้ามาหมดเลยนะฮะ เข้ามาหมดเลย เราจะสามารถใช้ภาพทุกภาพนะฮะใน Google ได้ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เพราะว่าภาพทุกภาพเนี่ย ศิลปินหรือผู้ที่สร้างหรือผู้ที่ถ่ายภาพอะไรพวกเนี้ยเขาเป็นเจ้าของนะครับ เขาเป็นเจ้าของของภาพนั้นผลงานนั้น ดังนั้นการที่เราเอามาใช้โดยไม่รับอนุญาต เอาไปใช้เพื่อการค้าหรืออะไรก็แล้วแต่ ตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ ดังนั้นวันนี้ครูเดชก็จะพาทุกๆคนนะ ทุกๆท่านเข้าไปหาภาพที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ หาภาพที่ไม่มีลิขสิทธิ์มาใช้กัน ดูซิว่ามันมีภาพที่ไม่มีลิขสิทธิ์จริงๆหรือเปล่านะครับ อ้าว นะฮะ ไม่ยากเลย เราลองค้นใน Google อีกนิดหนึ่ง อ้าวครูเดชขอกลับไปที่หน้า Google แป๊บหนึ่งนะครับ Google แป๊บหนึ่ง และพิมพ์คำว่า ภาพ ไม่มีลิขสิทธิ์ เห็นไหมเด้งปึ้งขึ้นมาทันทีนะครับ ภาพไม่มีลิขสิทธิ์ ภาพไม่มีลิขสิทธิ์จะมีสอง สองรูปแบบด้วยกันนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราเข้ามาเนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะมีบริการนะครับ บริการแบบเนี้ยนะครับ บริการสอง สองอย่างที่เป็นโฆษณาเนี่ย เป็นภาพไม่มีลิขสิทธิ์ก็จริงนะครับ จริงๆมันคือภาพถูกลิขสิทธิ์นะมันเป็นลักษณะของการซื้อภาพนะครับเป็นการซื้อภาพแต่เรา ไม่อยากซื้อนะฮะเราไม่อยากซื้อภาพเราไม่มีสตางค์มากพอที่จะซื้อนะฮะเพราะว่าต้องบอกว่าอย่างการซื้อภาพในเว็บไซต์เนี่ยนะฮะค่อนข้างจะแพงมากๆเลยนะครับครูเดชก็เลยไม่นิยมนะฮะถ้าเกิดว่าเราเอาไปใช้เช่นเอาไปทำเป็น PowerPoint เอาไปประกอบรูปเล่มรายงานนะครับหรือจะเอาไปประดับนะฮะไปแต่งลงในอะไรนะ ในไลน์ก็ได้สวัสดีวันจันทร์วันอังคารอย่างเงี้ยนะฮะหรือเราจะไปใช้ในเพจนะครับเพจ Facebook Instagram หรืออะไรพวกนี้นะครับก็ถือว่าไม่ผิดไม่ติดข้อกฎหมายลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เว็บไซต์ที่ครูเดชอยากจะแนะนำนั่นก็คือเว็บไซต์ Pixabay นะฮะ มาอ่านนี้หรือเปล่าไม่รู้นะฮะครูเดชเข้าไปใน Pixabay นะครับ อ่าเห็นไหมทุกๆท่านเข้ามาใน Pixabay เนี่ยจริงๆแล้วการดาวน์โหลดภาพเนี่ยต้องบอกว่าเราต้องเข้าไปนะครับเข้าไปอ่าเข้าไปเป็นสมาชิกเขาก่อนนะฮะการเป็นสมาชิกอ่ะเดี๋ยวครูเดชลองออกก่อนนะฮะออกจากอ่าออกจากโปรแกรมนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้อ่ะครูเดชออกจากระบบเรียบร้อยแล้วครูเดชต้องการที่จะเข้าไปสมมติว่าเราต้องการที่จะเราเป็นคนหน้าใหม่เลยนะครับไม่เคยใช้เว็บไซต์ Pixabay เนี่ยนะฮะเราสามารถล็อกอินได้หลายรูปแบบนะครับลงทะเบียนใช้โดยการใช้ Facebook ก็ได้นะครับหรือลงทะเบียนใช้โดยการใช้ชื่อผู้ใช้อีเมล address นะฮะแล้วก็รหัสผ่านแล้วก็ลงทะเบียนการใช้ได้เลยทันทีทั้งหมดต้องเป็นภาษาอังกฤษนะฮะรหัสผ่านจะเป็นตัวเลขหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับตรงนี้พอจบเรียบร้อยแล้วอ่ะครูเดชมีอยู่แล้วนะฮะครูเดชมีอยู่แล้วก็ครูเดชก็จะเข้าไปใน นะฮะเข้าไปใน อ่าเข้าสู่ระบบนะฮะก็จะมีอีเมลนะของครูเดชเรียบร้อยแล้วครูเดชก็ใส่รหัสผ่านไปเรียบร้อยแล้วบันทึกรหัสผ่านไปแล้วนะฮะครูเดชก็กดเข้าสู่ระบบเลยนะครับอย่างที่บอกไปว่านะฮะถ้าเกิดว่าไม่อ่าไม่ได้นะฮะไม่ได้เป็นสมาชิกของเขานะครับไม่ได้เข้ามาเป็นสมาชิกในเว็บไซต์ Pixabay เนี่ยก็จะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราดาวน์โหลดเนี่ยเราจะดาวน์โหลดไม่ได้นะครับหรือว่าเราจะได้แค่แบบบันทึกหน้าภาพหน้าจอแค่นั้นเองนะฮะทุกท่านที่เห็นภาพอยู่ตรงนี้นี่คือฝีมือของครูเดชเองนะนะฮะครูเดชเนี่ยได้อัปโหลดภาพไว้ใน Pixabay ด้วยสำหรับทุกท่านเนี่ยที่แบบสนใจอยากจะได้ภาพวาดนะฮะที่เป็นกราฟิกเนาะกราฟิกเวกเตอร์นะฮะก็สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดของครูเดชได้ฟรีโดยที่ไม่มีค่าลิขสิทธิ์ด้วยไม่มีไม่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะตอนนี้โอ้ย ตอนนี้ครูเดชก็เพิ่งจะได้เข้ามาดูอ่ะเราไปดูซิว่าอ่ามีจำนวนดาวน์โหลดภาพไหนดาวน์โหลดมากที่สุดนะฮะตอนนี้ภาพที่ดาวน์โหลดมากที่สุดนี่จะเป็นภาพนี้นะฮะเด็กน้อยนะฮะเด็กน้อยอะไรนะเด็กน้อย ถือลูกโป่งนะครับอันนี้ครูเดชวาดด้วย iPad นะฮะโอ้โหนะฮะแต่เราไม่มาสนใจตรงนี้เราไม่ได้มาสนใจว่าตอนนี้ยังไงนะฮะถ้าเกิดว่าทุกท่านอยากจะแบบว่าเข้าไปติดตามครูเดชก็สามารถไปติดตามครูเดชได้เนาะเอาครูเดชลองไปอันนี้ภาพของครูเดชเนาะใช่ไหมเอาเอาไปไหนอ่ะ อ่าไป มันไม่มีหน้าหน้ามัดหน้าเพจครูเดชหรอ อ่ะนะครับอ่ะทุกทุกท่านที่แบบสนใจก็สามารถจะไปติดตามครูเดชได้นะฮะใน Pixabay เนาะก็คือ มิสเตอร์เดชนั่นแหละนะฮะมิสเตอร์เดชพิมพ์ค้นหาคำว่ามิสเตอร์เดชเท่านั้นก็จะเจอครูเดชนะครับอยู่ในนี้วาดภาพสวยๆนะฮะทุกท่านสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีเลยอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สนใจครูเดชอ้าวไม่ได้สนใจครูเดชก็ไม่ได้ว่าอะไรกันเราไปที่ Pixabay หน้าแรกกันเลยดีกว่าโอ้เห็นไหมล่ะเรากลับเข้ามาที่ Pixabay หน้าแรกแล้วเป็นภาพฟรีนะครับหลายๆท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันฟรีจริงหรอมันฟรีจริงๆนะทำไมภาพมันสวยขนาดนี้แล้วเราไปใช้ได้จริงๆหรอนะฮะตรงนี้หลายๆท่านก็อาจจะแบบสับสนว่าเอ๊ะฉันเอาไปใช้จริงๆไหมฉันไปใช้ฉันจะถูกจับไหมนะนะฮะตรงนี้นะเรามาอ่านตรงนี้หน่อยนะครับข้อมูลของเขาเนี่ยอ่ะเรากลับไปเราไปดูข้อมูลเพิ่มเติมว่าทำไม Pixabay ถึงสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือไม่มีเรื่องลิขสิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับอ่ะ มันจะอยู่ในเรื่องของการใช้นะครับเนื้อหาทั้งหมดในเว็บไซต์เนี่ยรูปภาพทั้งหมดในเว็บไซต์เนี่ยอยู่ภายใต้กฎนะฮะกฎการอ่าข้อข้อกฎไม่ไม่ไม่เชิงกฎหมายนะครับเป็นเหมือนกฎที่เขียนขึ้นมาเพื่อเป็นการแบ่งปันนะฮะแบ่งปันรูปภาพให้กับทุกๆคนในโลกออนไลน์สามารถใช้ได้นะครับเราจะใช้คำว่า Creative นะครับ Commons นะฮะ ซี ศูนย์ ซี ซี ศูนย์ นะครับ Creative Commons ซี ซี ศูนย์ นั่นก็คือหมายความว่าเราสามารถนำไปใช้ได้เลยทั้งพาณิชย์นะครับหรือว่าพาณิชย์หมายถึงเอาไปค้าขายไปสกรีนเป็นเสื้อเอาเป็นสกรีนเป็นภาพอะไรก็แล้วแต่ก็ได้หมดเลยโดยที่ไม่ได้ไม่จำเป็นต้องขออนุญาตนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือไม่จำเป็นต้องไปเขียนเครดิตว่าเอามาจากภาพมาจากที่นี่ที่นี่เว็บไซต์นี้นะครับ อ่ะนะฮะแล้วนะครับแต่ครูเดชเนี่ยขออย่างขอขอขอบอกทุกท่านอย่างหนึ่งว่ามันจะมีบางกลุ่มรูปภาพนะครับเอาครูเดชลองพิมพ์อยากให้ทุกท่านเห็น อ่า เอาไปกระรอกตัวนี้ก่อนกระรอกตัวนี้ก่อนเนาะ กระรอกน้อยนะฮะ ครูเดชคลิกเข้าไปในกระรอกน้อยนะฮะใน Pixabay นะฮะกระรอกน้อยครูเดชเข้าไปในกระรอกน้อยเรียบร้อยแล้วทุกท่านจะเห็นว่าโอ้โอเคกระรอกน้อยสวยงามมากนะฮะท่านจะเห็นเลยตรงนี้ว่าเขาจะเขียนกรอบตรงนี้ไว้ว่า ซี ซี ศูนย์ นะครับ Creative Commons นะครับคือใช้สำหรับพาณิชย์ได้ฟรีไม่มีลักษณะที่ต้องการแสดงว่าเราสามารถเอาภาพของอะไรภาพของอ่ากระรอกน้อยเนี่ยไปใช้ได้ฟรีเลยไม่ว่าจะไปใช้เป็นในกลุ่มไลน์นะฮะไปใช้ในเพจ Facebook ลงเว็บไซต์หรือเอาไปทำเป็นสกรีนเสื้อหรืออะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลยนะครับ ตรงเนี้ยแต่มันจะมีบางภาพที่ต้องสังเกตให้ดีๆนะครับเดี๋ยวครูเดชเขียนคำว่าไทยแล้วลองไทยเพราะมันจะมีบางกลุ่มรูปภาพที่ครูเดชเห็นบ่อยมากนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่สังเกตจริงๆเนี่ยเราจะเห็นว่า มันเป็น ซี ซี ศูนย์ ก็จริงนะฮะ Creative Commons ก็จริงก็คืออนุญาตให้ใช้ได้ แต่มันจะเป็นรูปภาพแบบนี้ครับ ขอให้ทุกท่านดูฝั่งขวามือที่ครูเดชไฮไลท์ไว้นะฮะ ทุกท่านจะเห็นว่ามันเป็น ซี ซี ศูนย์ Creative Commons ก็จริง แต่มันใช้บอกว่า แต่เขาเขียนว่าใช้ในด้านในด้านบทความข่าวเท่านั้น เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าเจ้าของผลงานเนี่ยท่านไม่อนุญาตนะครับ ไม่อนุญาตให้เราไปใช้ในการใช้พาณิชย์นะครับ ในการเอาไปอย่างอื่นนะฮะ เขาต้องการท่านต้องการนะครับ ให้เราเนี่ยใช้ในบทงานข่าวเท่านั้น ดังนั้นให้ระวังก่อนที่จะดาวน์โหลดเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่นะฮะใน Pixabay นะฮะก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยสังเกตดีๆ ไม่เช่นนั้นนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าท่านที่เป็นเจ้าของผลงานเนี่ยท่านไปเห็นเข้าว่าเราเอาไปใช้เพื่อการพาณิชย์หรือไปใช้ในการอื่นที่นอกจากข้อจำกัดของท่านนะครับ ท่านก็อาจจะทำการฟ้องร้องเราได้นะฮะก็จะเป็นคดีความเกิดขึ้นได้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าท่านคณาจารย์ท่านผู้ปกครองหรือว่าท่านที่สนใจ หรือแม้กระทั่งเด็กๆที่ติดตามเพจครูเดชนะฮะใน YouTube ครูเดชนะ ก็จะต้องสังเกตให้ดีเนาะไม่เช่นนั้นเดี๋ยวก็จะเกิดปัญหาอีกได้นะครับ ตอนนี้ครูเดชเนี่ยอยากได้ภาพที่เป็นอาหาร วิธีการหามันก็ไม่ยากเลย มันจะมีเครื่องหมายอยู่ข้างบนว่าเราต้องการหาภาพอะไรครูเดชอยากได้ภาพอาหารนะนะฮะ ตอนนี้หิวนะฮะครูเดชก็พิมพ์คำว่าอาหารแล้วครูเดชก็คลิกเลยนะฮะ คลิกเลย พอคลิกไปเรียบร้อยนะฮะครูเดชก็จะได้เจอภาพมากมายก่ายกองเต็มไปหมดเลยนะฮะ ภาพเยอะเต็มไปหมดเลยนะฮะ โอ้มีกี่ภาพเนี่ย มีเป็น เจ็ดหมื่น กว่าภาพนะฮะ ทุกท่านจะเห็นว่ามันมีภาพเยอะมากนะฮะ เอ๊ะทำไมมันมีหมาป่าด้วยนะฮะไม่ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ โอ้ มีเยอะมากจริงๆนะครับ ภาพทุกภาพเหล่านี้สามารถเอาไปใช้ได้ แต่อย่างที่ครูเดชบอกนะครับว่า สังเกตนิดนึงว่าภาพนั้นน่ะมีปัญหาไหม เป็น ซี ซี ศูนย์ Creative Commons จริงๆหรือเปล่า เขามีข้อยกเว้นไหมว่าต้องทำใช้ในบทงานวิชาการบทการข่าว ใช้ในการพาณิชย์ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการแบบเขียนว่าไม่จำเป็นต้องระบุ แล้วก็ไม่ใช้ในการพาณิชย์ได้ ตรงนี้ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ อ่า หลายๆท่านอาจจะบอกว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่อยากได้รูปภาพล่ะ เราอยากได้เป็นแบบ อ่า อย่างอื่น ไม่ใช่ภาพถ่าย อยากจะเป็นกราฟิกเวกเตอร์ได้ไหม อ้าว ครูเดชก็ลองพิมพ์เป็นกราฟิกเวกเตอร์ ใช้ให้ keyword คำว่าอาหารเหมือนกัน แต่เป็นกราฟิกเวกเตอร์ละนะฮะ พอเป็นกราฟิกเวกเตอร์ คำว่ากราฟิกเวกเตอร์เนี่ยก็หมายความว่าเป็นภาพที่ อ่า เดี๋ยวครูเดชคลิกเข้าไปเนาะ ตรง ตรงเอาเป็นเมนูเนี่ยนะฮะ เอาเป็นพี่เนี่ย ถ้าเกิดเป็นกราฟิกเวกเตอร์เนี่ย จะเห็นเลยว่าด้านหลังมันจะเป็นแบบเนี้ยนะฮะ เป็นรอยจุดๆๆๆๆ หมายความว่าเราสามารถเอาภาพเนี่ยไปใส่ในพื้นหลังที่เป็นพื้นหลังอื่นก็ได้ โดยที่มันจะไม่เห็นเป็นภาพพื้นหลังสีของเขานะฮะ ดังนั้นเป็นภาพเวกเตอร์นะฮะ สามารถจะไปขยงขยายทำงานโฆษณาไปทำอะไรก็ได้นะฮะ ตรงนี้ก็คือสามารถเอาไปใช้ได้เลย เห็นไหม อย่างภาพนี้ที่ครูเดชเอาขึ้นมาเนี่ย ก็เป็นลักษณะของ ซี ซี ศูนย์ Creative Commons นะฮะ ก็คือสัญญาอนุญาตว่าใช้ในการเชิงพาณิชย์ได้ฟรีนะฮะ ไม่ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ อยากจะให้ทุกท่านนะครับที่อยากจะนำภาพเนี่ยไปใช้ในการพาณิชย์ อยากให้อ่าอยากให้ทุกท่านเนี่ยทำเขาเรียกว่าทะเบียนภาพนะครับทะเบียนภาพวิธีการทำทะเบียนภาพของครูเดชเองเนี่ยก็คือการที่ครูเดชจะแคปหน้าจอนะฮะสมมติว่าครูเดชต้องการภาพนี้นะฮะต้องการภาพที่เป็นภาพของพ่อครัวแม่ครัวทั้งหลายเนี่ยนะฮะเชฟทั้งหลายเนี่ยครูเดชจะทำวิธีการแรกก็คือครูเดชก็จะคลิก นะฮะคลิกอะไรนะคลิกถูกใจนะครับแล้วก็อีกคลิกหนึ่งคือคลิกใส่รายการโปรดลงไป เพื่อที่เป็นการเตือนเราว่าเราเนี่ยได้ถูกใจเขาแล้วนะเราได้ให้กำลังใจเจ้าของผลงานนะครับแล้วก็เป็นรายการโปรดของเราด้วยนะฮะวิธีการที่ครูเดชจะต้องทำต่อไปก็คือครูเดชก็ทำทะเบียนประวัติโดยการที่จะแคปหน้าจอนะฮะแคปหน้าจอเลยนะฮะแคปหน้าจอภาพนี้ให้เห็นตรงนี้ครับหลักๆเลยนะครับทุกท่านที่จะเอาภาพไปใช้ในการพาณิชย์ก็คือจะต้องให้เห็นตรงนี้ ที่มานะฮะเรา copy ตรงนี้ไปด้วยนะฮะ copy อ่าด้านบนนะฮะด้านบนที่เป็นเป็นเป็นที่ที่อยู่ของภาพนะฮะถ้าเกิดว่าทุกท่านไม่อยากจะก๊อปข้างบนก็สามารถตรงนี้ได้อ่ะคลิกนะคลิกขวานะฮะที่เมาส์นะฮะเราไปดูที่คัดลอกที่อยู่รูปภาพเห็นไหมพอเราบอกว่าคัดลอกที่อยู่รูปภาพเรียบร้อยแล้วมันก็จะเด้งเป็นแบบนี้ขึ้นมาเหมือนกันนะครับเด้งเป็นแบบนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับไม่ใช่ภาษาไทยนะก็จะเด้งขึ้นมานะฮะพอหลังจากนี้เรียบร้อยเนี่ยคือแคปหน้าจอให้เห็นว่าหนึ่ง มันเป็นอย่างนี้นะนะฮะมันเป็น ซี ซี ศูนย์ Creative Commons ใช้ในเชิงพาณิชย์ได้นะและเราก็ปริ้นนะครับเราก็ไปทำใน Word นะฮะแล้วก็ปริ้นเป็นกระดาษออกมาเลยนะฮะอีกอันหนึ่งคือจริงๆแล้วไม่อยากให้ท่านเนี่ยค้นหาใน อ่า iPad นะฮะแท็บเล็ตอยากให้ค้นหาในคอมซะมากกว่าเพราะว่าเวลาเราค้นหาในคอมเนี่ยเราจะได้ภาพตรงนี้มาด้วยก็คือได้วันที่มาด้วยนะฮะด้านมุมมุมขวามือด้านด้านล่างสุดนะครับทุกท่านจะเห็นว่าวันนี้คือวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดังนั้นพอเราแคปหน้าจอตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นการบอกว่าเฮ้ยวันที่เราเอามาเนี่ย ที่เราไปใช้นะฮะที่วันที่เราเอามาเนี่ย มันคือวันที่สิบเก้าแล้วก็ภาพเนี่ยยังได้รับการคุ้มครองตาม ซี ซี ศูนย์ Creative Commons อยู่ ดังนั้นถ้าเกิดในอนาคตเจ้าของผลงานนะครับท่านเจ้าของผลงานเนี่ยได้ลบภาพตรงนี้ออกไปแล้วเกิดมีว่าวันหนึ่งมีการฟ้องร้องอะไรเกิดขึ้นเราสามารถเอาเนี่ยไปยืนยันได้ว่าเราเอามาจาก Pixabay นะแล้วก็เราทำตามสัญญาอนุญาตนะฮะ ซี ซี ศูนย์ Creative Commons ก็คือสามารถใช้ได้โดยไม่ต้องอ้างที่มาแล้วก็ใช้ได้ในการเชิงพาณิชย์เราก็สามารถแสดงนะฮะที่ตรงนี้แต่ต้องเก็บให้เรียบร้อยนะฮะต้องเก็บให้ดีเลยสำหรับทะเบียนรูปภาพที่เรานำไปใช้นะครับตรงนี้ครูเดชขอขอแนะนำเนาะเพราะว่ากลัวว่าทุกท่านที่เอาไปใช้เนี่ยจะมีปัญหาในในอนาคตน่ะครูเดชก็ทำเหมือนกันเพราะว่าครูเดชต้องใช้ภาพเนี่ยในการประกอบหนังสือนะครับแบบฝึกหัดต่างๆครูเดชก็เลยจำเป็นต้องทำทะเบียนรูปภาพด้วยนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรากลับไปดูนิดนึงครูเดชเนี่ยไม่ได้หิวข้าวแล้วตอนนี้ครูเดชนี่รู้สึกคิดถึงแมวนะฮะ ครูเดชเนี่ยเป็นทาสแมวนะต้องบอกว่าทาสแมวบูชาแมวมากนะฮะเราอยากจะได้รูปภาพนะนะฮะเราอยากจะได้รูปภาพตรงนี้ทุกท่านจะเห็นเลยไหมครับว่าจะเป็นรูปภาพเป็นรูปถ่ายถ้าเราคลิกรูปภาพหมายความว่ามันจะปรากฏทั้งรูปถ่ายกราฟิกเวกเตอร์แล้วก็ภาพประกอบนะครับให้เราเลย ยกเว้นอย่างหนึ่งถ้าเราต้องการวิดีโอมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับวิดีโอคือหาวิดีโอเลยนะฮะตอนนี้ครูเดชเนี่ยเลือกรูปภาพเพราะว่าไม่ต้องการที่จะจำกัดว่าต้องเป็น ครีเอทีฟ อ่าต้องต้องเป็นกราฟิกเวกเตอร์หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ครูเดชก็เลยเอาเป็นรูปภาพขึ้นมาเลยมันก็เด้งขึ้นมาเต็มไปหมดเลยเป็นรูปหมูรูปแมวนะฮะครูเดชอยากได้ภาพนี้จังเลยนะฮะรูปแมวน่ารัก ครูเดชคลิกเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่ครูเดชบอกนะฮะว่าวิธีแรกนะครับให้เราสังเกตหนึ่งนะฮะถ้าเราจะเอาภาพไปใช้เพื่อการพาณิชย์หนึ่งสังเกตด้านมุมขวานะฮะว่าเป็น ซี ซี ศูนย์ Creative Commons นะฮะแล้วก็ใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ฟรีหรือเปล่าหากใช้ได้ฟรีก็โอเคนะฮะสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ทุกท่านเห็นก็คือถ้าเกิดเป็นไปได้ก็อยากจะให้กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้สร้างสรรค์ผลงานกดนิ้วถูกใจให้ท่านหน่อยนะครับแล้วก็กดดอกจันนะฮะไม่ใช่ดอกจันใส่อะไรนะถูกใจนะครับถ้าเกิดว่าทุกท่านเนี่ยแบบว่าอยากได้แล้วรู้สึกว่าฉันอยากแชร์เพื่อนจังเลยนี่ครับไม่ยากเลยกดด้านหลังนะฮะด้านหลังจากที่เรากดไปหมดแล้วกดแชร์เลยนะฮะมันจะมีทั้ง Facebook มีสารพัดอย่าง Twitter มีสารพัดเลยนะฮะหรือว่าจะ copy ตรงนี้นะฮะ copy link เนี่ยแล้วก็สามารถส่งทาง ไลน์ หรือส่งทาง Facebook นะฮะส่งทาง Messenger อะไรได้ทั้งหมดเลยนะครับพอหลังจากนี้แล้วเนี่ยมันมีสองรูปแบบด้วยกันสำหรับท่านที่ไม่อยากล็อกอินนะฮะไม่อยากไม่อยากที่จะเข้าไปอยู่ในระบบนะฮะก็สามารถที่จะ copy แบบนี้ได้เลยบันทึกรูปภาพนะฮะได้เหมือนกันนะครับแต่ไฟล์รูปภาพมันจะไม่ชัดนะนะฮะเราไปดูว่าเราไปโหลดฟรีดีกว่านะฮะโหลดฟรีเนี่ยเห็นไหมครับทุกท่านจะเห็นเลยว่าโหลดฟรีเนี่ยมันสามารถแบบโอ้มีขนาดภาพให้เราเยอะเลยนะฮะตั้งแต่ขนาดภาพเล็กๆจนถึงขนาดภาพใหญ่ที่ใช้ในโปสเตอร์แบบโปสเตอร์โฆษณาใหญ่ๆได้นะครับเราอ่ะก็สามารถเลือกได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับแต่วันนี้ครูเดชขอเอาแบบกลางๆก็แล้วกันเนาะแล้วครูเดชก็คลิกดาวน์โหลด นะครับคลิกดาวน์โหลดพอคลิกดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะขึ้นเป็นเนี่ยนะฮะครูเดชก็ดาวน์โหลดเข้าไปเรียบร้อยนะครับตอนนี้เข้าไปอยู่ในคอมพิวเตอร์ครูเดชเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้จบแล้วเห็นไหมไม่ยากอะไรเลยนะครับสำหรับท่านที่รู้สึกว่าเอ้ยฉันถูกใจภาพผลงานของเจ้าของนะฮะที่เป็นคนคิดภาพนี้ออกมาจังเลยถ่ายภาพนี้ออกมาเหลือเกินก็อยากจะแบบให้กาแฟคำว่ากาแฟในที่นี้ไม่ใช่แบบว่าซื้อสตาร์บัคนะฮะซื้อกาแฟออนไลน์ไม่ใช่คำว่ากาแฟตัวนี้หมายความว่าการบริจาคครับบริจาคเพื่อเป็นกำลังใจให้กับท่านที่สร้างสรรค์ผลงานออกมานะฮะเราสามารถที่จะเลือกเป็นการตัดออกจากเป็นอ่า PayPal ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นบัตรเครดิตก็ได้หรือโอนทางธนาคารก็ได้นะครับ แต่ครูเดชนั้นอยากจะบอกว่าตอนนี้ครูเดชก็ยังไม่มีสตังค์มากมายเราก็เลยยังไม่บริจาคนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าทุกท่านที่สามารถใช้นะฮะสามารถมีเงินมากพอเอาอย่างน้อยสามสิบสองบาทนะฮะถ้าเกิดว่าท่านแบบว่ามีกำลังใจแบบว่าอยากจะส่งกำลังใจให้กับพวกเขานะครับก็สามารถที่จะส่งได้นะครับเนาะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ทุกท่านก็คงจะได้ความรู้ในเรื่องของการใช้เว็บไซต์อะไรล่ะเว็บไซต์ Pixabay นะครับ Pixabay ว่าเราจะหาภาพที่เป็นภาพฟรีเป็นภาพที่ถูกต้องนะฮะไม่มีลิขสิทธิ์สามารถนำไปใช้ได้เลยเนี่ยเราสามารถหาได้ที่ไหนนะครับซึ่งตรงนี้อยากจะบอกว่านี่คือคลังนะครับคลังเลยคลังของภาพถ่ายนะภาพวาดนะฮะภาพพิกอ่าภาพอะไรนะภาพกราฟิกเวกเตอร์นะฮะภาพประกอบอ่ะอีกอันนึงขอแถมหน่อยละกันโอ้ มันมีอะไรมากอ่ะเอาเป็น อะไรดีอะ ดาวแล้วกันอ่ะดาวดวงไม่ใช่ดวงครูเดชเขียนดวงทำไมครูเดชจะเขียนดาว ครูเดชอยากได้วิดีโออ่ะนะฮะเอาดาวดาวดาวไม่เอาดวงนะฮะดาว มีไหมดาววิดีโอดาวอ่ะครูเดชได้แล้วนะฮะครูเดชอยากได้วิดีโอดาวอ่ะนะฮะครูเดชก็พิมพ์คำว่าดาวแล้วก็คลิกที่วิดีโอนะครับเราก็จะเห็นตรงนี้อ่ะครูเดชพลิกคลิกเข้าไปหน่อยอยากไปดูภาพนี้ซิว่าจะเป็นยังไงนะฮะช้านิดนึงนะครับช้านิดนึง Pixabay ถ้าเป็นหมวดหมู่ของวิดีโอเนี่ยค่อนข้างจะน้อยหน่อยนะครับค่อนข้างจะน้อยหน่อยต้องยอมรับว่าน้อยนะฮะเพราะว่าท่านผู้สร้างสรรค์ผลงานเนี่ยก็จำเป็นต้องเนาะท่านก็จะต้องทำนะฮะให้ดีแล้วก็มันจึงไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพท้องฟ้าภาพดวงดาวนะครับซึ่งซึ่งสามารถนะฮะทุกท่านสามารถเอาไปใช้ในการพาณิชย์ได้ฟรีนะครับโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะฮะเป็นภาพที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ แต่ถึงแม้ว่าครูเดชจะพูดว่าเป็นภาพไม่มีลิขสิทธิ์ก็จริงแต่ ท่านเจ้าของผลงานก็ยังเป็นเจ้าของผลงานอยู่นะนะฮะเราต้องให้ความเคารพในเจ้าของผลงานอ่าลืมบอกอีกอันนึงเราสามารถคอมเมนต์ได้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ขอบคุณนะฮะแต่นะฮะขอบคุณท่านผู้นะฮะผู้ที่อะไรนะผู้ที่ให้นะฮะคลิป วิดีโอให้ภาพฟรีอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะส่งเป็นคำนะครับคำขอบคุณแต่อยากจะให้พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับอยากให้พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าใน Pixabay เนี่ยส่วนมากคนที่สร้างสรรค์ผลงานก็จะเป็นฝรั่งนะครับเป็นชาวตะวันตกหรือเป็นชาวต่างประเทศนะครับถ้าเราพิมพ์ภาษาไทยพวกท่านก็อาจจะอ่านไม่ออกกันนะครับถึงแม้ว่าจะมีการมีการแปลภาษาแต่ก็อาจจะแปลภาษาแล้วอาจจะไม่เข้าใจก็ได้เนาะนะครับอ่ะนะครับวันนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับการ ไม่ใช่รีวิวเป็น Google หรอมันก็ไม่ใช่ Google มันไม่เชิง Google แต่เป็นการเหมือนกับเราหาความรู้จาก Google นะนะครับจาก Google นะว่าเราจะทำยังไงเพื่อที่จะได้ภาพฟรีแล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายไม่ถูกไม่ขัดแย้งกับกฎหมายนะครับ ถ้ายังไงก็แล้วแต่นะครับ ทุกท่านก็สามารถเข้าไปใช้ Pixabay ได้นะครับ ตามเนี่ยที่ครูเดชได้แนะนำเลยเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านสนใจภาพนะครับ ภาพพวกนี้นะฮะ เป็นภาพอ่าอะไรพวกนี้ตุ๊กตุ่นตุ๊กตาอะไรเงี้ยนะฮะ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูของมิสเตอร์เดชได้นะครับ มิสเตอร์เดชก็คือของครูเดชนี่เอง ครูเดชเป็นคนสร้างสรรค์ผลงานนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้วาดภาพนะครับ ถ้าเกิดว่าถามว่าภาพไหนที่ครูเดชชอบที่สุด ครูเดชคุณชอบภาพเนี้ย ก็คือตัวตลกที่น่ารักจังนะฮะ อันนี้ดูสิ พูดเองชมเอง <laughs> นะฮะ ทุกท่านสามารถใช้ได้ฟรีโดยที่ไม่ไม่ต้องมาขออนุญาตครูเดชอะไรนะฮะ สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไปด้วยภาพวาดของครูเดชเองนะครับ หวังว่าทุกท่านจะได้ความรู้นะครับ หวังว่าทุกท่านจะได้นำไปใช้ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านได้ได้ติดตามนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ครูเดชจะไม่สามารถได้กำลังใจมากๆกว่านี้ ที่จะทำคลิปดีๆได้ ถ้าเกิดว่าไม่ได้กำลังใจจากท่านในการกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับ คอมเมนต์นิดหนึ่งให้กำลังใจครูเดช ครูเดชจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ผลงานดีๆให้กับทุกท่านต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ครูเดช Google ในคลิปที่สอง อี พี ที่สองนี้ก็ต้องจบกันไปด้วยนะฮะ เวลาเท่านี้นะครับ ขอทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพด้วย เพราะว่าตอนนี้โอ้โหอากาศเปลี่ยนแปลงเหลือเกินนะครับ ตอนนี้ฤดูหนาวหรือฤดูฝนก็ไม่รู้นะฮะ สักพักนึงเนี่ยฝนตกแล้วนะฮะ ไงก็ขอทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สำหรับนักเรียนตั้งใจเรียนด้วย เดี๋ยวเดือนหน้ามีกิจกรรมเยอะขึ้นกว่าเดิมเลย เพราะว่าเป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้ว ก็คือเดือนธันวาคม เราจะมีคริสต์มาส เราจะมีปีใหม่ เราจะมีวันหยุดมากมายเต็มไปหมดเลย ดังนั้นเวลาเรียนเราจะน้อยลง บางโรงเรียนมีกีฬาสีด้วยนะ ครูเดชแอบได้ยินมา ดังนั้นขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนนะครับ แล้วก็เก็บเกี่ยวทุกอย่าง เพราะเราเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนเราก็จะสอบปลายภาคแล้วนะ โอเคครับ สำหรับนักเรียนทุกคน สำหรับทุกท่านที่สนใจ ครูเดชขอขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ